แนะนำตัวเองหน่อยครับ
กับผม อาซาน สละอาซาน อายุ 34 เข้า 35 แล้ว แต่ดูเหมือน 18 อยู่
<laughs>
นะรอนะรอ รับใช้พระเจ้านะครับ ก็หาเวลาว่างๆมาเที่ยวกัน กับท่านอาจารย์วินนะทำอุปกรณ์สดๆร้อนๆนะเบญชา
โอเค ช่วงนี้การรับใช้เป็นไงบ้างครับ
การรับใช้เหรอ เกษียณแล้วเนี่ยเริ่มเกษียณแล้ว อะไรแปลว่าเกษียณก็คือ วางแผนไว้หมดแล้ว แล้วก็ ให้งานให้ระบบทำงาน เราก็ประคับประคองดูแลน้องๆไว้
ตอนนี้ที่โบสถ์มีอะไรบ้างครับ มีงานอะไรบ้างงานรับใช้พันธกิจอะไรบ้าง
มีผมรับเลี้ยงเด็กกำพร้าอยู่3 คน ผมส่วนตัวรับเลี้ยงส่วนตัวนะฮะ เด็กกำพร้า3 คนนะ แล้วก็ แต่ผมรับเลี้ยงมาเกือบ4 ปีละตั้งแต่ป.3 บัดเดี๋ยวนี้อยู่ม.1 แล้ว เป็นพ่อคนตั้งแต่อายุ20 กว่าๆแล้วผมอ่ะ แล้วก็ มีตอนนี้ก็ทำงาน ร่วมกับ Compassion นะแล้วก็ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็มีสอนเสริมภาษาจีนให้กับเด็กในชุมชนเด็กยากจนนะครับเนาะ เด็กยากจนด้วยโอกาสนะครับ ก็ประมาณนี้นะ
แล้วมีเป้าหมายยังไงในการรับใช้ต่อไป ก็คือช่วงนี้ที่วางแผนไว้
ตอนนี้นะสถานการณ์ทุกวันเนี้ย ก็ เป็นอะไรที่ลำบากนะ รายได้ ผู้ support ก็ไม่ค่อยเข้ามานะครับเนาะก็เลยคิดว่า อาจารย์ก็ต้อง มีวิชา ในการดำรงชีวิต เพื่อรับใช้พระเจ้าเหมือนอาจารย์เปาโลนะ ผมก็เลยวางแผนจะเปิด อู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวต้องไปอบรมเพิ่ม เพื่อที่จะมีใบประกอบอาชีพนะ แล้วก็ให้น้องๆที่จะพึ่งพาตัวเอง ฝากไว้กับพระเจ้าพึ่งพาตัวเองแล้วก็ พึ่งพาตัวเองในหมายถึงรายได้นะเพื่อรับใช้พระเจ้าอย่างยั่งยืนนะครับเนาะถ้าเราพึ่งแต่คนข้างนอกเนี่ยถ้าเขาช่วยเราไม่ได้ไม่ใช่ความผิดเขานะครับเนาะไม่ใช่ความผิดเราด้วยแต่ปัญหาคืองานมันเดินไม่ได้ แต่ถ้าเรามีอาชีพที่เรามั่นคงเราสามารถช่วยคนอื่นได้ด้วยนะครับแล้วเราก็รับใช้พระเจ้าอย่างมั่นคงนะครับ
ตอนนี้สถานการณ์แบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้พี่น้องหลายคนมันก็ลำบากเนาะอยากจะหนุนใจพี่น้องยังไงบ้าง ว่าช่วงนี้โบสถ์ก็ไม่ได้เข้าแล้วก็การงานของเขาอะไรเงี้ยอยากจะหนุนใจยังไงครับ
ผมเนี่ยมีมุมมองนะครับว่า อุปสรรคก็เหมือนข้อสอบ ถ้าคุณไม่มีอุปสรรคใดๆ นะทุกอย่างมัน ราบรื่น เราก็ไม่สามารถ เราพูดได้แค่รักพระเจ้าแต่ไม่มีการแสดงออกมา การแสดงออกมานั้นไม่ค่อยมี เพราะเราไม่มีข้อสอบนะ เหมือนเปโตรอะ รักพระเยซูแล้วนะ แล้วหนาตายพร้อมกับพระองค์ได้ สุดท้ายเจอบททดสอบเป็นยังไงนะ เราไม่ได้มาว่าเขาเนาะ แต่หมายถึงว่า ไม่มีบททดสอบเนี่ย มันก็พูดได้แค่ปากเปล่านะ สถานการณ์แบบนี้ ถ้าเรายังอยู่อย่างยั่งยืนเพื่อรับใช้พระเจ้า อยู่อย่างยืนหยัดหรือรับใช้พระเจ้าได้เนี่ย ก็มันเป็นข้อสอบที่ว่ายืนยันให้กับตัวเองนะ เพราะฉะนั้นอย่าท้อแท้นะครับ ฝากไว้กับพระเจ้า มีอะไรที่เราทำได้ เราทำให้ดีที่สุด ป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนะ ทำมาหากินสุจริตให้ดีมากที่สุดนะ แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เราเป็นผู้รับใช้เนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์อะไรเนี่ย เราอย่าเป็นผู้ที่ตัดพ้อชีวิตนะ เพราะเราเป็นผู้ที่ให้กำลังใจคนอื่น ในขณะผู้รับใช้ตัดพ้อชีวิตว่า โอ้ ไม่ไหวแล้ว ไม่สู้แล้ว อย่างนี้ปั๊บเนี่ย ยิ่งสมาชิกเนี่ยไม่มีความหวังละ ถ้าพระเยซูไม่สู้แล้ว เจอทหารแล้วแบบท้อแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม้กางเขนไม่ขึ้นแล้ว ยิ่งเจอเปโตรบอกไม่เอาแล้ว ไม่รับใช้แล้ว ไม่ขึ้นไม้กางเขนแล้วเนี่ย เราเนี่ยจบเห่เลย แต่พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างให้กับเราสู้นะ เพราะฉะนั้นสู้ๆ ทุกคนนะ ทั้งผู้รับใช้แล้วก็สมาชิกนะครับเนาะ ถือว่าเป็นบททดสอบอีกขั้นหนึ่งให้เราเติบโตมากขึ้นนะครับ
แล้ววันนี้สุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้มาเที่ยวป่ารู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกแบบอีกแบบนึงนะ สนุกแบบอีกแบบนึงนะ เที่ยวถนนดำกับเที่ยวถนนดินแดงนะ มันต่างกันเนาะ ต่างกัน เรามาผ่อนคลายนะครับเนาะ ผู้รับใช้อีกอย่างหนึ่งนะ ต้องหาเวลาผ่อนคลายบ้างนะครับเนาะ แต่ไม่งั้นเครียดฆ่าตัวตายไม่ดีนะ <laughs> ผ่อนคลายนะครับ มาล้มมอเตอร์ไซค์บ้างนะครับเนาะ ก็มาย่างปลากินนะครับเนาะ ดื่มกาแฟนะครับเนาะ
โอเค ขอบคุณมากนะครับ พระเจ้าอวยพรนะครับผม
เจ้าอวยพรครับ
ครับผม